สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้เราขึ้นเรื่องใหม่กันก็คือ List Coloring นะครับซึ่งคอนเซปต์ของ List Coloring นี่สามารถที่จะนำไปประยุกต์กับ Coloring ใดๆก็ได้นะครับใน Proper Coloring ที่เป็นจุดยอดของเราเราให้สีจุด ก็ตามความนิยมก็จะเริ่มจาก 1 2 ไปเรื่อยนะครับ แต่ว่านอกจากเราบอกว่าเป็นจำนวนนับแล้วเราสามารถที่จะให้ จุดแรกนะครับสมมติว่ามีจุดแรกเราให้สีอะไร ก็ได้นะครับแต่ว่าในคอนเซปต์ของ List Coloring นี่ เราจะจำกัดเซตของสีที่ มันสามารถให้ได้นะครับซึ่งตัวนี้ ในการศึกษาเกี่ยวกับงานวิจัยเกี่ยวกับการให้สีแบบ ต่างๆสมมติว่ามันมีการให้สีแบบหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะนำ ไปประกอบกับ List Coloring กลายเป็น Coloring แบบใหม่ได้นะครับแต่ว่าใน บทนี้นะครับเราจะโฟกัส List Coloring แบบดั้งเดิมนะครับซึ่งเป็นรูปแบบของ Proper Coloring ก็คือจุดยอดที่ประชิดกัน ก็จะได้รับสีต่างกันนะครับตัวนี้ ก็มีการแนะนำว่า บางครั้งนะครับในบางงานนี่ คนงานนี่อาจจะใช้ เครื่องไม้เครื่องมือที่แตกต่างกันอย่างคนแรกอาจจะใช้เครื่องมือที่ 1 2 3 ใช้ได้แค่1ใน3อันนี้เท่านั้นนะครับ คนที่2นะครับอาจจะใช้ได้ก็คือเครื่องมือที่3 4 5นะครับ ดังนั้นในการที่เราเลือกเครื่องมือนะครับเราก็จะเลือกมา เราก็เลือกมาจากเซตที่ไม่เหมือนกันนะครับ เซตที่ไม่เหมือนกัน ไอ้เจ้าเซตของสีที่จุดยอดแต่ละจุดใช้ได้ตัวนี้จะเรียกว่า list นะครับ แนวคิด ของ choosability นะครับ choosability มันจะเป็นเกี่ยวกับ ค่าของ list chromatic number นะครับเดี๋ยวเราจะกล่าวต่อไป choosability หรือ list coloring นี่ ถูกตั้งต้น นะครับไวซิงในปี 1976 นะครับแต่สมัยนั้นการติดต่อสื่อสารบางครั้งทำได้ค่อนข้างยากนะครับต่อมาอีก3 ปีกลุ่มของแอดิสโรบินและ เทเลอร์นะครับซึ่งไม่ทราบเกี่ยวกับแนวคิดของไวซิงมาก่อนก็ได้ แนะนำนะครับเกี่ยวกับคอนเซปต์ของ List Coloring ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มันจะอย่างเมื่อกี้นะครับขอเป็นตัวอย่างก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้าเรามีกราฟนะครับเรามีกราฟในลักษณะที่เรา 1 2 2 3 1 2 บาง list ก็อาจจะเหมือนกันนะครับ บางตัวก็อาจจะต่างกันนะครับ ตัวนี้เป็น A B C D เราอาจจะเรียกนะครับ L A ตัวนี้ list ของ A ก็คือเซตของ 1 กับ 2 นะครับ ตัวนี้ก็ตัว L นี้นะครับ มันก็จะให้ค่า list กับ A B C และ D นะครับ ตัวนี้ L ของเราจะเป็น assignment นะครับ ตัวกำหนด ทีนี้มันก็จะมี K assignment ก็คือ assignment ที่แต่ละ list มีขนาด K อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น two assignment 2 assignment นะครับ เนื่องจากว่าทุกอันเท่ากับ 2 นะครับ ทุก list มีขนาดเท่ากับ 2 ซึ่งใน list coloring นี่แต่ละ list อาจจะไม่ได้มีขนาดเท่ากันก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าเริ่มต้นเราจะเริ่มจาก list ที่มีขนาดเท่ากันนะครับ ก็คือมีจำนวนสมาชิกข้างในเท่ากัน แต่ว่าเซตไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ากราฟจะเป็นมีคุณสมบัติ L colorable ถ้ามันมี proper coloring นะครับ ที่เกิดจากการเลือกสีจาก list ในแต่ละจุดและทำให้เกิดเป็น proper coloring ได้อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ผมเลือกถ้าจุดนี้เป็น 1 นะครับ จุดนี้เป็น 1 ตัวนี้ผมจะเลือก 3 นะครับ ตัวนี้ผมเลือก 2 ตัวนี้เลือก 3 ตัวนี้ก็สามารถก็สังเกตว่ามันเป็นการให้สีแบบ proper นะครับ ดังนั้นถ้า L ของเราเป็นตัวนี้นะครับ C4 ของเราก็จะมีคุณสมบัติ L colorable นะครับ คราวนี้คอนเซปที่จะกว้างกว่า colorable นะครับ มันก็จะเป็น K choosable ก็คือ G มีถ้า G มันมีคุณสมบัติ L colorable สำหรับทุก K assignment นะครับ เราจะเรียก G ว่า K choosable นะครับ ถ้า list ขนาด 2 2 นี่ไม่ว่า C4 จะมี list ขนาด 2 แบบไหนนะครับ มันสามารถให้สีได้ เราก็จะบอกว่า C4 นี่ two choosable นะครับ ซึ่งในบทนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึง choosability นะครับ หรือ list chromatic number ของไอ้เจ้า C cycle นะครับ ทั้งคู่และคี่นะครับ ทีนี้ concept อีก concept หนึ่งก็คือคำว่า residual list ก็คือสมมติว่าเรามีการที่ระบายสีมาก่อนหน้านะครับ list ของเราอะแต่เดิมอะ ผมใช้ตัวอย่างเดิมนะครับ สมมุติว่าตัวอย่างของผม เริ่มจากให้สีที่หนึ่งตรงนี้ก่อนนะครับ สีที่หนึ่งตรงนี้กราฟที่เหลือ นะครับ กราฟที่เหลือก็จะเป็น กราฟนี้นะครับ และ list ที่เหลือนะครับหนึ่งตัวนี้ มันใช้ไม่ได้ละ residual list นะครับ residual list ก็ residual ก็คือเศษเหลือ ตัวนี้จะเป็นเซตของ 3 นะครับ ใช้ 3 ไม่ได้ แต่ residual list ของ 2 จุดนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ residual list ยังเป็นเซตของ 2 3 เหมือนเดิม เพราะว่า 1 ตัวนี้ไม่การเลือก 1 ตัวนี้ไม่ได้กระทบกับสีใดในนี้นะครับ 1 2 ตัวนี้มี 1 เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้ประชิดกันนะครับ ดังนั้น list ตัวนี้ก็ยังเป็น 1 2 อยู่ concept ของ residual list นี่จะมาต่อยอด กับเรื่องของ list coloring เรื่อยๆ เลยนะครับ คราวนี้เรามาดู C3 นะครับ ถ้าเรามี list ง่ายๆ เลยคือ ถ้าแต่ละ list ต่างกันหมด 1 2 3 4 5 6 ถ้า assignment L ของเราเป็นลักษณะนี้นะครับ เราสามารถให้สีได้สบายๆ ใช่ไหมให้ 1 ให้ 3 ให้ 5 จริงๆ ให้แบบไหนก็ได้ ตัวนี้เป็น L colorable แต่ไม่เป็น แต่ C3 ไม่เป็น two choosable เพราะว่า L เมื่อกี้มันเป็นแค่ two assignment แบบเดียว แต่ว่าใน จะมีคุณสมบัติ two choosable ได้ list ขนาด 2 นะครับ ไม่ว่าจะ assign มาแบบไหนจะต้องระบายได้ ซึ่งเราทราบว่า ใน C3 นี่มี list ขนาด 2 ที่ระบายไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าแต่ละ list มีสี ชุดเดียวกันนะครับ ตัวนี้เรามองเป็น two coloring ในลักษณะปกติก็ได้ ก็คือมี2สีให้ใช้คือ 1 กับ 2 เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เราทราบว่า มันไม่สามารถที่จะให้สีได้นะครับ ดังนั้น C3 นะครับ C3 is not two choosable มีชุดเดียวที่ K assignment ชุดเดียวที่มันให้สีไม่ได้นะครับ มันก็จะไม่เป็น K choosable ของตัวนั้นไปนะครับ แต่ว่า C3 นะครับ C3 เป็น C3 is tree choosable ทำไมผมถึงรู้จะต้องเช็ค list ขนาด 3 ที่เป็นไปได้ทั้งหมดไหม ไม่จำเป็นนะครับ เราอาจจะใช้ คุณสมบัติ เช่นตัวนี้มันมีสี อะไรไม่รู้แหละ A B C นะครับ สมมติว่าผมเลือก A ไปนะครับ residual list ตรงนี้เหลือกันเท่าไหร่ครับ เหลือกันอย่างละ 2 นะครับ เป็น x 1 x 2 y 1 y y 2บางที่เหลือมากกว่า 2 ก็ได้ใช่ไหมครับ ถ้า A ตัวนี้ไม่อยู่ใน list นี้นะครับ ดังนั้นพอ residual list เหลือแค่ 2 นะครับ เหลือ 2 จุดนี้ก็แบ่งสีกัน ให้ใช้กันได้นะครับ ดังนั้นก็จะได้ว่า ไอ้เจ้า list chromatic number นะครับ ตัวนี้เป็น3 choosable ได้ แต่เป็น2 choosable ไม่ได้นะครับ ค่า k ต่ำสุดที่กราฟนั้นเป็น k choosable มันจะเป็น list chromatic number นะครับ หรือเรียกสั้นกว่านั้นว่า choosability นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ว่า ข้อสรุปนี้เราก็จะได้ว่าไอ้เจ้า C3 นะครับ ค่า choosability นะครับ ซึ่งก็เขียน ตัวย่อนะครับ ก็เป็นค่า chi เหมือนกันแต่ห้อย i ไอ้ห้อย L นะครับ ไอ้เจ้า L ก็คือ list นะครับ ตัวนี้ก็จะเท่ากับ3นะครับ เนื่องจากเวลาผมมีจำกัดก็จะขอสิ้นสุด คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ เป็นการแนะนำ บทนิยามพื้นฐานที่เราจะใช้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคลิปหน้าก็จะมี ตัวอย่างเกี่ยวกับ List Coloring choosability อะไรเพิ่มเติมขึ้นเพื่อที่เราจะเข้าใจเกี่ยวกับ หัวข้อ การให้สี แบบ list ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญหัวข้อหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ